ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลคลองเมือง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีทั้งหมด 6 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 30 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารโดยนายประชาศรีหาบุญทัน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ การเตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นตามเกณฑ์ที่คาดหวัง และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนบ้านทรัพย์เจริญ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ทั้ง RT NT O-NET โดยใช้รูปแบบ 5W คือการวิเคราะห์สถานการณ์ การแก้ปัญหา การวางแผนและการสื่อสาร เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจสถานการณ์ หรือปัญหาได้อย่างครอบคลุม เมื่อเข้าใจสถานการณ์ สามารถวางแผนการดำเนินงาน หรือตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา โดยยึดหลักทางสายกลาง ความไม่ประมาท ความพอประมาณ มีเหตุผลและมีคุณธรรม มาปรับใช้ในการดำรงชีวิตให้อยู่ได้อย่างยั่งยืน มั่นคง และปลอดภัย ด้านการจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา นักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับจัดสรรด้านการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกัน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ โรงเรียนได้ใช้ทุกๆพื้นที่ให้เป็นห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมการเรียนการสอนโดยใช้ AI เพื่ออำนวยความสะดวก และส่งเสริมด้านการศึกษาให้มีคุณภาพมากขึ้น โรงเรียนสอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้เรียน และส่งเสริมการสร้างรายได้ภายในชุมชน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้จริง เพื่อนำไปสู่การประเมินผลในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ที่ดีต่อไป สุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุข เพื่อสร้างหลักสุขอนามัยที่ดีให้กับผู้เรียน ด้านความสะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม การรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด โรงเรียนได้ให้ความสำคัญต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสะอาด และการรักษาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ต่อไป